การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงฤดูกาลและปริมาณน้ำฝน การทิ้งช่วงของฝนที่นานทำให้เกิดภัยแล้งและขาดแคลนน้ำ ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจหลักของการทำการเกษตร
เวลาเราปลูกพืชปลูกอะไรรอแต่น้ำฝน น้ำฝนมันก็ไม่เพียงพอแต่ละปี มันก็ไม่มีผลผลิตอะไรเพิ่มขึ้น จากลงทุนมากมากไปเท่าไหร่ก็จมจมอย่างนี้ค่ะ
เราห่างไกลจากคลองชลประทานเราบ่มีเลยก็ลำบากอีหลีค่ะ หน้าแล้งมานี่ต้นไม้ก็สิตายหมด
ตกช่วงหน้าแล้งมานี่คือปลูกอิหยังบ่ได้เลย เพราะว่ามันบ่มีน้ำ โอ้ย ลำบากต้องไปหาเช่าที่ตรงที่เพิ่นมีน้ำ ไปเช่า ไปเช่าเพิ่น ถ้าบ่เช่าก็บ่ บ่มีหม้องเฮ็ดจั่งซี้แหมค่ะ
คณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติจัดสรรเงินกู้ยืมปลอดดอกเบี้ยจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกรผ่านกรมส่งเสริมสหกรณ์ในการดำเนินโครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร โดยให้สมาชิกกู้ยืมไปใช้ในการพัฒนาแหล่งน้ำในไร่นาเกิดการบริหารจัดการน้ำอย่างเป็นระบบ ลดความเสี่ยงจากการพึ่งพิงน้ำตามธรรมชาติ การจัดสรรเงินสนับสนุนโครงการดังกล่าวในระยะที่หนึ่งดำเนินการระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่เมื่อยังมีสมาชิกประสงค์ขอรับการสนับสนุนเพิ่มเติมอีกจำนวนมาก โครงการระยะที่สองจึงเกิดขึ้น โดยดำเนินการระหว่างปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากจำนวนเงินจัดสรร สามร้อย ล้านบาท เพิ่มขึ้นเป็น ห้าร้อย ล้านบาท ในระยะแรกมีสถาบันเกษตรกรขอรับการสนับสนุน สี่ร้อยห้า แห่งใน หกสิบ จังหวัด ส่วนระยะที่สองมี สามร้อยแปดสิบเอ็ด แห่งใน ห้าสิบเอ็ด จังหวัด มีสมาชิกได้รับประโยชน์เพิ่มขึ้นจาก ห้าพันแปดร้อยเจ็ด ราย เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดสิบสอง ราย มีพื้นที่เกษตรกรรมได้รับประโยชน์จากน้ำระยะแรก ห้าหมื่นแปดพันเจ็ดสิบ ไร่ และเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนเจ็ดร้อยสี่สิบ ไร่ในระยะที่สอง สมาชิกสถาบันเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการนอกจากจะได้กู้ยืมเงินปลอดดอกเบี้ยเพื่อใช้ในการทำระบบน้ำสูงสุดถึงรายละ ห้าหมื่น บาทแล้ว ทางกรมส่งเสริมสหกรณ์และสถาบันเกษตรกรยังสนับสนุนองค์ความรู้และด้านอื่นๆ เพื่อให้เกษตรกรบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถเพิ่มรายได้จากการมีระบบน้ำในพื้นที่ของตนเองอย่างยั่งยืน
ไปอบรมดูโครงการว่าเราทำอย่างไรโครงการ ปลูกผักอย่างไรปลูก ผักสวนครัวอย่างไร แล้ว ปลูกพืชไร่ยังไง
เราไปอบรมที่สีคิ้ว เขาก็จะสอนให้เก็บน้ำทำธนาคารน้ำใต้ดิน แบบปิดแบบเปิดค่ะ
ให้ไปอบรมการบริหารจัดการน้ำ ว่าจะทำยังไงถึงจะให้ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นค่ะ
ที่ปลูกพวกพริกนี่ก็สหกรณ์เป็นผู้มาส่งเสริมจ้ะ หาตลาดให้ แล้วก็หาวิธีปลูกพาไปอบรมไปเบิ่งหม้องปลูกหม้องที่เขาเจ้าประสบผลสำเร็จมาแล้ว
เมื่อมีระบบน้ำและได้รับความรู้ต่อยอด พื้นดินที่เคยแห้งแล้งก็กลับกลายเป็นพื้นที่แห่งความหวัง เกษตรกรสามารถเพาะปลูกพืชหลากหลายชนิดได้ผลดี ทั้งคุณภาพและปริมาณ มีรายได้หมุนเวียนทั้งรายวันรายเดือนรายปี ส่งผลสืบเนื่องมายังการพัฒนาคุณภาพชีวิตในหลายมิติ
ปลูก ฝรั่งนะครับเป็นฝรั่งกิมจูนะครับแล้วก็เป็นมะม่วงจะมีเกือบทุกอย่างนะครับว่าเป็นบุกเป็น กระชายเป็น กระเจี๊ยบคือมีรายได้ทุกวันนะครับประจำวันประจำเดือนประจำปีของเรามีหมดถ้าเฉลี่ยต่อเดือนนะอยู่ประมาณ สามหมื่น
ปลูกอ้อยปลูกมัน ปลูกข้าว แล้วก็มีบ่อเลี้ยงปลา ครับได้ผลดีครับ เมื่อก่อนไม่ไม่เคยได้อย่างนี้เลยครับ
ผลผลิตในสวนนี่ก็มีหัวข่าตะไคร้ มีกระชายมี ต้นผลไม้ต่างๆมะเขือมะพริกครับ รายได้ที่เป็นประจำนะก็คือหน่อไม้กับหวายครับ คือได้ผลผลิต ทางการเกษตรนี่ดีขึ้นหลังจากที่ ได้ขุดเจาะบาดาลเอาน้ำมาใช้ให้ทั่วถึงในการเกษตรครับผม
ค่ะมีมะเขือมีพริกมีมะละกอที่เราใช้ที่เรากินทุกวันนี่แหละค่ะ เก็บไปขายเป็นรายวันก็มีรายเดือนก็มีค่ะ เป็นมะเขือเป็นมะละกอเป็นนี่ก็ลูกใหญ่ลูกโตค่ะ
ทุกมื้อนี้รายได้ก็ เพิ่มขึ้นจากการปลูกพริก ปลูกพริกนี่ก็เพิ่มเข้ามาเป็นอาทิตย์ละเทื่อ สมมุติว่าเราปลูกฟักทองก็สามเดือนเทื่อหนึ่งจั่งซี้แหมค่ะ ก็ถือว่าดีขึ้นอยู่ก็ได้ใช้หนี้ใช้สินได้ ซื้อ ซื้อของส่งลูกเรียนจบ ญ้อนมีน้ำนี่ล่ะ คันบ่มีน้ำก็คือเฮ็ดหยังบ่ได้
คือรายได้มันมันเพิ่มขึ้นจากที่เราไม่ได้ทำระบบน้ำคือว่าอย่างน้อยเราได้ขายอ้อยน้ำอ้อยนะคะรายได้เราเพิ่มจากอ้อยมันก็มาที่ที่หอยที่ปลาที่ผัก ถั่วฝักยาวตอนฤดูที่แบบไม่ใช่ฤดูฝนเนี่ยโหสร้างสร้างรายได้มากเลยพอแค่มีน้ำเพียงจุดเดียวแค่น้ำบ่อเดียวมันทำให้เรามีทุกอย่างในสวนทุกสิ่งทุกอย่างมันคือคุณภาพชีวิตเราคือมันมันได้อยู่ได้กินในรายวันมันทำให้เราแบบ ดีขึ้น มันมันมันดีขึ้นมากเลยค่ะ
น้ำนี่ เฮ็ดได้ซุอย่างเนาะตั้งแต่มีน้ำมานี่สะดวกสบาย แล้วก็ น้ำนี่เปรียบเสมือนก็คือเส้นเลือดใหญ่ของของ อั่น เราเลยล่ะค่ะ คือหัวใจ ค่ะปลูกได้ทุกอย่างค่ะมีมะพร้าวมะขามมะม่วงมะนาวแล้วก็พืชสวนครัวค่ะแล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็มีพืชเศรษฐกิจเข้ามาก็ปลูกกระท่อมนำค่ะกะกระท่อมสิก่อเกิดรายได้ค่ะ มีรายได้รายวันรายเดือนรายปี กะ พ่อได้ กะพ่อได้อยู่ได้กินกะถือว่าปลดหนี้ปลดสินค่ะ
โครงการสนับสนุนเงินทุนเพื่อสร้างระบบน้ำในไร่นาของสมาชิกสถาบันเกษตรกร จึงถือเป็นอีกหนึ่งโครงการที่สามารถแก้ไขปัญหาพื้นฐานของการทำเกษตรได้อย่างตรงจุด ทั้งยังสามารถสร้างความเข้มแข็ง ความร่วมมือร่วมใจในสถาบันเกษตรกร เรียนรู้การบริหารจัดการน้ำ การประกอบอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ตามความถนัดและความเหมาะสมของพื้นที่
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากของกรมนะครับ เกษตรกรเนี่ยได้ทั้งประโยชน์ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการวางแผนการผลิต ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ ลดต้นทุนในการผลิต การทำการเกษตรปลอดภัยที่ลดการใช้สารเคมี รวมถึงการปลูกพืชหลาย ๆ อย่างที่เรียกว่าเกษตรผสมผสานทำให้เขาเนี่ยมีอาชีพเสริม เมื่อเขาสามารถที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาเนี่ยให้ดีขึ้นได้
มีเสียง เรียกร้องจากสมาชิกสหกรณ์รายอื่นเขาบอกว่ามีเพิ่มอีกไหมอยากจะอยากจะได้อีกนะครับอยากให้มีเพิ่มอีกระยะสามระยะสี่
โครงการนี้ มีความต้องการแล้วก็ เป็นโครงการที่ดีนะครับแล้วก็อยากจะขยายผลไปยังสมาชิกรายอื่นๆต่อไปซึ่ง เหลืออีกหลายสหกรณ์ครับที่ที่อยากจะได้โครงการนี้นะครับอาจจะกรมเนี่ยก็ขอให้กรมได้มี ระยะที่สามระยะที่สี่ที่จะขยายผลสมาชิกให้เพิ่มปริมาณมากขึ้นนะครับ
ได้นำจากโซลาร์เซลล์มาก็ดีขึ้นมากๆเลยนะครับ ผลประโยชน์ได้จาก บ่อน้ำโซลาร์เซลล์นี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ อยากให้ทางกรมส่งเสริมเรา มี โครงการนี้มาให้บ่อยทุกปีทุกปี นะครับ
ทำต่อไปเรื่อยๆนะครับเพื่อเกษตรกรที่ มีอาชีพที่ยั่งยืนและมีรายได้ที่ดีขึ้นนะครับจากคนที่เป็นหนี้เยอะๆอาจจะไม่มีหนี้เลยก็ได้นะครับครับ ตรงนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
โดยมีการบูรณาการกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในกระทรวงเกษตรและนอกกระทรวงนะครับในเรื่องของการส่งเสริมให้สมาชิกที่กู้ยืมเงินไปเนี่ยนะครับไปทำระบบน้ำนะครับ เพื่อให้สามารถบริหารจัดการน้ำได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำการเกษตรแบบผสมผสานนะครับตามความต้องการของตลาดโครงการพืชหลังนานะครับเพื่อให้เกษตรกรเนี่ยมีรายได้อย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปีส่งเสริมเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์เกษตรปลอดภัยนะครับส่งเสริมให้ทำแบบคุณภาพ จี เอ พี ส่งเสริมให้เขามีการแปรรูปผลิตภัณฑ์หรือว่าเชื่อมโยงเครือข่าย ในการจัดหาตลาดรองรับนะครับ ผลผลิตที่เพิ่มขึ้น นอกจากนี้ก็มีเรื่องเงินทุนอื่นๆนะที่เราจะสนับสนุนเพิ่มเติมไป เพื่อที่จะให้เกษตรกรกู้ยืมไปทำการเกษตรเพิ่มเติม สามารถประกอบอาชีพการเกษตรได้อย่างมั่นคง ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ มีกำลังชำระหนี้ได้ตามกำหนด รวมถึงในเรื่องของการที่สะสางเรื่องหนี้ค้างต่างๆของสมาชิกสหกรณ์นะครับ ด้วยประการนี้ครับทำให้สถาบันเกษตรกรเนี่ยมีความเข้มแข็งมั่นคง
เยอะขอบคุณทางกรม เยอะเฮอคนอื่นนี่ได้เอ็ดนำเฮาอะนะ เพราะว่ามันยังมีโถถึงนะ และสมาชิกเนาะ ก็จะเฮอเพิ่นได้นะได้คือเฮาน่ะนะได้เอ็ดคือเฮาแล้วก็มีรายได้คือเฮา ก็คักค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ